ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวันช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและ dealer ติดต่อมาที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมเรายังอยู่ในป่าทุ่งเหมือนเดิมนะครับใช่หมดเลยมีแต่ดูทุ่งทั้งนั้นแต่โชคดีนะครับมาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากๆแล้วก็เป็นโสมตัวหนึ่งนะครับที่เก็บอาหารไว้ในรากนะครับคุณผู้ชมโสมตัวนั้นก็คือโสมไก่โอกนะครับดอกสีชมพูเราไม่เคยเห็นสักทีนะครับได้มาเจอคลิปนี้แหละคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับโสมไก่โอกดอกสีชมพู สวยมากๆเลยครับเป็นเง่าใหญ่มากๆเลยแต่เราจะไม่เก็บเอานะครับมันมีอยู่ สองสาม ต้นนี้แหละเอาไว้ตรงป่าสวยๆอย่างนี้แหละครับอยู่แถวยโสแถวสุรินทร์นะครับแถวร้อยเอ็ดจะเป็นโสมไก่โอกดอกสีชมพูนะครับสวยงามมากๆครับสรรพคุณของโสมไก่โอกนะครับคุณผู้ชมสรรพคุณก็เป็นยาบำรุงกำลังนะครับแก้ช้ำแก้บวมแก้ฟกช้ำสายไก่ชนนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเพราะว่าตัวนี้สามารถแก้ช้ำบวมของไก่ได้นะครับคนก็กินได้เหมือนกันครับสมัยก่อนคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเขานิยมเอาโสมไก่โอกมากินเพื่อเป็นยาบำรุงกำลังนะครับและปัจจุบันนิยมเอาโสมไก่โอกไปกินเป็นยาบำรุงกำลังเอาไปต้มดื่มเอาไปดองเหล้านะครับสรรพคุณดีมากๆเลยโอ้โหสายฝนนะครับนี่ครับต้นหนึ่งสวยงามมากๆผมเดินมาคิดว่าเอ้าต้นอะไรทำไมคุ้นๆจังแต่ไม่คิดว่าจะเป็นพันธุ์ดอกสีชมพูนะครับชมพูอ่อนๆนะไม่ขุดเอารากนะครับคุณผู้ชมเก็บเขาไว้อย่างนี้แหละรากก็เหมือนรากโสมเลยไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องสรรพคุณสรรพคุณเขาดีมากๆเลยนะลักษณะใบก็จะแหลมๆนะครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์แถวจังหวัดยโสธรจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดสุรินทร์นะครับส่วนใหญ่จะเป็นดอกสีนี้เลยครับสีชมพูแล้วก็ดอกแดงสดๆก็คืออยู่ภูลังกานะครับตอนนั้นแดงสดมากสวยงามมากๆครับแล้วก็ทางนครพนมจะมีดอกสีเหลืองดอกสีขาวนะครับแล้วก็ดอกสีแดงแล้วก็ดอกสีชมพูแบบนี้นิดนึงครับมีไม่เยอะมากสังเกตดูติ่งของเขานะครับทำไมถึงเรียกว่าโสมไก่โอกบางที่ก็เรียกโสมชบานะครับว่าตรงปลายดอกของเขาคล้ายๆดอกชบาแต่โสมชบาอีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ในป่าโคกครับตัวนั้นก็สรรพคุณบำรุงกำลังเหมือนกันพวกจำพวกโสมนะครับบำรุงกำลังทั้งหมดเลยอันนี้คือดอกตูมนะครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้มาออมสินขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ